สวัสดีครับ ผม VigoCoolStyle Channel วันนี้เราจะมาทดสอบเข้าเกม Minecraft ในเครื่อง Huawei Y6II นะครับ ไปชมกันเลยครับ ตอนนี้กำลังเข้าเกม Minecraft เครื่องเก่าจะได้เห็นภาพของค่ายเกม Minecraft นะครับ ถ้าเข้าเครื่องพวกเครื่องใหม่นะครับ แต่ไม่เห็นโลโก้ค่ายเกมนะครับ มันจะขึ้นเป็นตัวไอดอลตัวแอปเกม Minecraft อันนี้เป็น Android 6 นะครับ Android ใหม่ Android 11 จะเห็นตอนเข้าเกมจะเป็นภาพตัวแอปเกม Minecraft ตัวไอดอลนะครับ ไอดอลเกม Minecraft ตอนนี้กำลังโหลดนะครับ เดี๋ยวผมเซตกล้องไปนิดนะครับ มันเหมือนเบลอๆนะครับ ตอนนี้เกมก็เข้าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เพิ่มเสียงก่อน เครื่องผมก็จะอืดนิดหน่อย ด้วยคำที่ว่าเครื่องมันเก่า หรืออาจจะเป็นเพราะเครื่องที่จริงผมก็เคยโหลดเกมเยอะนะเครื่องนี้ ผมคิดว่าเป็นเพราะโหลดเกมเยอะนะโหลดแอปเยอะ เดี๋ยวผมจะกดการตั้งค่าก่อนนะ ไม่นัง
วิโก้เกิด 10 ตุลา 47 บะ
ครับ
แม่เด
23 สิงหา
แม่ 23 สิงหา เออ วันพฤหัสบ่แม่ฮะ
ครับ ตอนนี้เราก็จะกด
47 วิโก้ฮะ
กดเข้าที่วิดีโอก่อน
ปีลิงบ่ฮะ
เกิดปีลิงครับ
โก้ปีลิง
ตอนนี้ผมจะกดเข้า
แล้วเกิดปีมังกรนะ เออ ราศีมังกร มาแม่ มาแม่ มาแม่กัน
แล้วนะครับ เกือบค้างนะ อันนี้คือการโชว์ตอนเมื่อเราเซฟ มันจะเซฟแบบอัตโนมัติ มันจะเป็นรูปภาพกล่องนะ มันเป็นรูปภาพกล่อง อันนี้คือเอฟเฟกต์น้ำนะครับ ที่เป็นแบบ อาจจะหมายถึงเป็นรูป เป็นฟองน้ำนะครับ อันนี้ผมไม่ปิดหมดเลยนะ คลาสสิกคือ เมนูของเกมจะเป็น ตอนที่เข้าเกมนะมันจะเหมือนแบบในคอม พวกข้างล่างพวกเลือกของนะครับ สิ่งของ อันนี้ผมจะ ปรับประมาณ5ก็พอนะครับ อันนี้คือปรับเฟรมนะครับผมเอาเฟรมแค่นี้แหละ และผมก็จะมาสร้างด่านก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ เลือกตัว skin ก่อนนะครับ ผมจะเลือกเล่นเป็นตัวสตีฟแล้วกัน แล้วผมก็จะเข้ากดที่ Play แล้วก็ กดสร้าง ผมขอบอกนะครับว่าอันนี้คือตัวเกมแท้นะครับ แต่ผมจะเล่นโหมดเอาชีวิตรอดแล้วกัน ถ้าเป็นพวกเครื่องเก่าก็จะเข้านานนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องใหม่ของผมนะครับ ก็จะเข้าเร็วดูนะครับ ตอนนี้เครื่องผมอาจจะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำไม่ผิด เครื่องใหม่ผมอาจจะเป็นAndroid 11 นะครับของผมก็จะเป็นเครื่องผมก็จะเป็น Android ใหม่ล่าสุด นะ ค่อนข้างจะนานหน่อยนะครับ เครื่องผมเป็นเครื่องสเปคต่ำ เครื่องผมเริ่มร้อนนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ ตอนนี้บ้านผมก็สภาพอากาศมืดครึ้มนะครับเหมือนจะมีพายุมาอีกวันนี้ มีพายุในบ้านผม ในที่จังหวัดสกลนครนะครับ ผมเคย เจอเครื่องร้อนเพราะอากาศร้อนนะครับแต่วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่แต่เครื่องก็ร้อน นิดหนึ่ง เสียงเพลงเริ่มมาแล้วนะครับ เสียงดนตรี อันนี้คือพื้นที่ต่ำกราฟิกอะไรวะ อาจจะหมายถึงพื้นที่เต็มก็ได้ เฮ้ย มันแหลก <laughs> ผมจะปรับตั้งค่าปุ่มแป๊บนึงนะ ผมลืม ปรับปุ่มให้มันได้ขึ้น ผมถนัดเล่นปุ่มใด แต่ว่าเครื่องนี้นะจะเป็นสีเข้มๆ น่าเล่น ปรับเป็น100เลย ปรับสุดเลย ค่อนข้างจะเล่นได้นิดหน่อย เข้าเกม เข้าเกม เอ้า ทำไมปุ่มเล็ก สงสัยมันพลาดนะครับ เป็น 0% ตอนนี้ก็ปุ่มได้แล้วนะครับผมก็จะลองไปตัดไม้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ หายแหลกแล้ว ยังลื่นเหมือนเดิมนะ แปลว่าเกม Minecraft ไม่ค่อยอัปเดตกราฟิกสักเท่าไหร่ แต่การตั้งค่าของเกม Minecraft ก็มีการอัปเดต แบบเพิ่มประสิทธิภาพ ไม่ให้แหลก นะครับ แบบพวกมีการปรับเฟรมด้วย แล้วก็มีการ ลด ความมองเห็นไกลนะครับ Minecraft ก็ในเครื่องนี้ก็ยังเล่นสบายสบาย แหลกเป็นบางครั้ง ตอนนี้ก็เริ่มไม่แหลกแล้วนะครับ เล่นสบายมาก ผมจะคาบไม้ก่อนนะครับ ผมจะทดสอบอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วผมก็จะตัดไม้ต่อนะ แต่ว่าไม่ถึง 60 เฟรมนะครับ เหมือนจะเป็น 30 เฟรมตอนนี้ เดี๋ยวผมจะทดสอบตอนไปตีพวกสัตว์นะครับ ผมคาบดาบก่อน ถ้าเป็นระเบิดนะครับ ก็ ใครๆก็รู้ดีแหละ ถ้าบ้านระเบิดเยอะแล้วก็ตุน เครื่องระเบิดเลย ถ้าเป็นเครื่องนี้ผมไม่ต้องทำนะ ตอนวิ่งนะครับ ก็ แหลกนิดหน่อย มันแหลกที่เฟรม มันเป็นที่เฟรมอย่างเดียว ไก่ตัวเล็กนะ ผมจะสู้ไก่ตัวที่มีเนื้อนะ โอ้ แหลกนิดหน่อย โอ้ ตรงนี้ก็ทรัพยากรเยอะอยู่นะ ลองฆ่าวัวก่อนแล้วกัน ฆ่าอีกสักตัว ผมจะทดสอบเพียงแค่นี้ จบคลิปเพียงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ